นี่ถ้าแกอยากจะกลับกรุงเทพนะแกกลับไปคนเดียวเลยนะตุ มีนาเนี่ยเขาเพิ่งมา พ่อ ยังไม่ให้เขากลับหรอก ลูกสาวมาทั้งที จะรีบกลับไปไหนอยู่นานๆอยู่ให้พ่อหายคิดถึงก่อนสิใช่เปล่า
อืมอืมอืมจ้า
ใช่ค่ะคุณพ่อ มีนาเนี่ยเพิ่งมานะคะอยากอยู่ให้หายคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ
จ้า
คือไม่ใช่อะไรหรอกครับพ่อยายมีนาเนี่ยมีประชุมกับลูกค้าพรุ่งนี้ครับ
เอาจริงเหรอลูกฮะ
ใช่ไหม
เหรอ
ไม่จริงค่ะ อะไรพี่ตุ
อะไร
นี่
อะไร
ไม่ต้องมาอ้างเลยนะ คนที่งานสูงเป็นดินพอกหางหมูเนี่ยก็มีพี่คนเดียวเท่านั้นแหละ ของมีนาเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่ตุนั่นแหละที่ต้องกลับ
ก็พี่ไม่อยากกลับอ่ะ
ตู่แม่ว่ากลับไปทำงานเถอะลูกอยู่บ้านตั้งหลายวันแล้วนะ ไม่เห็นได้เรื่องได้ราวอะไรเลยฮะ
ใช่ค่ะ ว่างมากเนี่ยเดี๋ยวก็ก่อเรื่องอีก
เอ๊ะไอ้ตุไปก่อเรื่องอะไรแล้วเหรอ
ครับ เปล่าครับไม่ได้ก่ออะไรครับ คือผมเป็นห่วงยายมีนานะครับเนี่ยมีแฟนแล้วกำลังจะแต่งงานอยู่แล้วนะเขาบอกว่าคนกำลังจะแต่งงานเนี่ยไม่ควรอยู่ห่างกันใช่ไหมทำไมเธอไม่กลับไปหาแฟนเธออะ ฮะ
เขาเรียกว่าตัวห่างแต่ใจไม่ห่างค่ะ เออ ว่าแต่พี่ตุเถอะค่ะ ไม่กล้าให้มีนายอยู่บ้านเนี่ย เพราะว่ามีความลับอะไรซ่อนไว้หรือเปล่าคะ
ความลับอะไร รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้ว
เอาละค่ะตามที่สัญญาไว้นะคะ ถ้ามีนายยอมกลับกรุงเทพกับพี่เนี่ย พี่ก็จะบอกความลับ ว่าพี่เอาเกดไปซ่อนไว้ที่ไหนคะ
โธ่ พี่ไม่รู้จริงๆว่าตอนนี้เขาเก๋เขาอยู่ไหนอ่ะ จริงๆนะพี่ไม่รู้เลย
พี่ตุอย่ามาทำไก่ได้ไหมคะบอกความลับมาเดี๋ยวนี้นะ
พี่ไม่รู้จริงๆว่าตอนนี้เก๋เขาอยู่ไหนนี่ยังเป็นปัญหาที่มันคับอกคับใจพี่อยู่เลยเนี่ย
พี่ตุ นี่มันหลอกกันนี่นา มีนานึกแล้วเชียว พี่ตุบอกมีนามาเดี๋ยวนี้นะว่าเอาเก็บไปไว้ที่ไหนบอกมีนามาเดี๋ยวนี้นะ
โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยพี่ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงไม่รู้
บอกมีนามาเดี๋ยวนี้นะ
นี่ถ้ารู้ว่าพี่บอกไปแล้วว่าอยู่ไหนนี่พี่ไม่รู้จริงๆโธ่
ตายแล้วมีปืนด้วยอย่างนี้ หืม เฮ้ย โอ้ยมีหมาด้วย แย่แล้วคุณเกต มีตู่เนี่ย ขาเดียวเนี้ยแล้วฉันจะหนีได้ยังไงเนี่ย นี่ในตุ ถ้าฉันมีโอกาสเมื่อไหร่นะ ฉันจะเอาคืนให้สาสมเลย นี่แน่ เพราะนายคนเดียวอะเดี๋ยวดีเดี๋ยวก็ร้ายเฮ้ย โอ้ย นายคนเดียว
อ่ะเดี๋ยวทายาซะหน่อยนะ ขาจะได้หายบวม
นี่ นายไม่ต้องทำดีกับฉันก็ได้นะ อยากให้ฉันตายอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
เห็นไหมปากดีนะ เลยซวยซ้ำซวยซ้อนเนี่ยคิดจะหนีก็หนีไม่พ้นแถมยังไปเดินตกท้องร่องจนขาแพลงอีกต่างหาก
เงียบฉันไม่อยากจะได้ยินเสียงนายและฉันก็ไม่อยากจะเห็นหน้านายอีก
นี่
โอ๊ย นี่ ถ้านายจะฆ่าฉันนะนายบีบคอฉันก็ได้นะนี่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 
ไม่ได้จะฆ่าหรอกจะทำให้หายไงนี่ อ่ะพันผ้าซะหน่อย เดี๋ยวก็กินข้าวแล้วก็กินยาซะ นะแล้วก็นอนพักผ่อนเยอะๆ
โอ๊ย
ใจเย็นเดี๋ยวเบาๆเบาๆนะนอนพักผ่อนได้เยอะแล้วก็อย่าคิดที่จะหนีอีก เพราะคุณอยู่ในสภาพนี้หนีไปไหนไม่ได้หรอกเข้าใจไหม
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก
ก็ไม่ได้ห่วงอะไรหรอก แต่ว่าผมน่ะ ขี้เกียจเหนื่อยมาทำศพ
นี่
เรียบร้อยละ
ออกไปซะ ฉันไม่อยากจะเห็นหน้านายแล้วไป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 
ไปก็ได้ <coughs> นี่
ฉันบอกแล้วไง ว่าไปให้พ้นแล้วนายมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ก็นี่ไงเอามาให้
มาให้ฉันทำไม
ก็ เอาแทนดอกไม้จันทร์ไงเผื่อผมกลับมาเผาศพคุณไม่ทันอ่ะ
นี่
โอเคอ่ะอันนี้มะพร้าวนี่เอาไปล้างหน้านะอย่าลืมนี่มะพร้าวเอาไปล้างหน้า
นายโต บ้าแล้วเหรอนี่ นี่ นายโต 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 คนบ้าปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ นายโต นายทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ คอยดูนะฉันจะหนีที่นี่ให้ได้เลย
คุณตู่ให้ผมถือปืนเดินไปเดินมาหน้าบ้านน่ะ คุณตู่คิดอะไรอยู่ล่ะครับ
ก็คนอย่างสกุลเกตต้องขู่ให้กลัว ถ้าไม่งั้นก็หนีแน่ แล้วถ้าเกิดเห็นว่าเขาหนีเมื่อไหร่แล้วก็ตาจัดการได้เลยนะ
แต่คุณตู่ก็รักคุณเกดไม่ใช่เหรอครับ แล้วทำไมต้องแกล้งแกด้วย
รักเลิกอะไรเล่า ไม่ได้รักอะไรซะหน่อย
แกเคยดูนะ คุณตู่อยู่กรุงเทพไปเกิน2 วันต้องรีบกลับมา
ก็แน่นอนอยู่แล้วผมก็ต้องกลับมาคิดบัญชี
ไม่ใช่หรอก กลับมาเพราะความคิดถึงอ่ะ
คิดถึงอะไรเล่า
นายโต อย่าทิ้งฉัน ปล่อยฉันไปเถอะนายโต
พี่ตู่อยากกลับไปหาเกดไหมคะ
อือฮึ
นั่นไงจับได้แล้วอ่ะ พี่ตู่เอาเกดไปซ่อนไว้
ซ่อนเซ่อหน่อยแล้วพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ได้ซ่อนอะไรซะหน่อย
ก็เมื่อกี้พี่ยอมรับแล้วนี่คะ ไม่รู้แหละยังไงมีนาเนี่ยก็จะต้องหาเกดให้เจอ กลับรถนะคะพี่ตู่
เฮ้ยเฮ้ยนี่นาย
กลับรถสิคะ
เธอจะทำอะไรของเธอนี่มันอันตรายนะจะบ้าเหรอ
แล้วพี่ตู่รู้ตัวหรือเปล่าคะว่านี่พี่กำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่มีใครอยู่นี่ ทางสะดวกแล้ว จะต้องหนีให้ได้ เฮ้ย ไม่ได้ล็อกนี่เฮ้ยดีเลย รอดแล้ว พ้นแล้ว จะส่งเสียงนะ อย่าส่งเสียงนะมานะ
จะหนีไปไหนล่ะคะคุณเกต
แต่ ไม่หนีก็ได้จ้ะยาย